สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะ พาเพื่อนๆมาอยู่ที่แปลงผักไฮโดรโปนิกของเรานะคะวันนี้นะคะครูทิมจะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคะ หรือปัญหาที่เจอ กับ แปลงผักไฮโดรโปนิกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้เริ่มเรียนรู้แก้ปัญหา นะคะ แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ ปัญหาที่คุณเจอก็คือว่าการเพาะเมล็ด ผักไฮโดรโปนิกในช่วง หน้าร้อนนะคะ ช่วงนี้จากนี้ไปนะคะ ช่วงนี้มกราใช่ไหมคะ มกราไปจนถึงมีนาเมษาเนี่ย เราเจอปัญหาแน่ๆแหละครูทิมว่านะคะ คืออากาศร้อนมาก อ่ะช่วงนี้ก็แค่ต้นมกรานี้ก็อากาศเริ่มร้อนละมันปัญหาที่เราเจอก็คือว่าเราเพาะเมล็ดไม่ค่อยเกิด นะคะอ่ะทั้งๆที่เราทำเหมือนเดิมนะวิธีการเดิมนะถ้าเพื่อนๆอ่ากลับไปดูคลิปก่อนหน้านะคะครูทิมได้สอนในเรื่องของการเพาะเมล็ด ไว้นะคะ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะเพราะการเพาะเมล็ดนี่ไม่มีปัญหาเลย นะคะอันนี้ก็ พอมาช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะเพื่อน ตอนเช้าหนาวนิดหน่อยบ่ายมานี่ร้อนร้อนจัดเลยนะคะ บางทีผักเรานี่ยุบเลยนะคะ อย่างเช่น สวนครูทิมก็มีผักยุบบ้างเนี่ยนะคะ แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่เราเจอแล้วตอนนี้เราเจอมารอบนึงแล้วนะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องของการเพาะต้นกล้านะคะครูทิมเจอปัญหาตัวนี้มาก คือเพาะต้นกล้าไปสองฟองน้ำ ฟองน้ำละเก้าสิบหกต้นเนี่ยนะคะ ผักเราไม่เกิดเลยนะเราก็เลยแก้ปัญหาหาวิธีการ นะมาเจอวิธีการนี้นะคะ ก็ เลยอยากเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราจะมีวิธีการยังไงถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้นะครูทิมเชื่อว่าเพื่อนๆเจอแน่ๆนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะพาเพื่อนไปดูนะคะ ไปดูเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูทิมพูดไปตั้งแต่ต้นนะคะ ตัวเนี้ยฟองน้ำตัวเนี้ยครูทิมปักไปทั้งหมดเก้าสิบหกช่องเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆดูผักที่เกิดนะคะ ไม่โอเคเลยนะคะนะคะเขาจะแห้งตายหมดเลยนะคะ อ่าทีนี้จะมาเปรียบเทียบเพื่อนๆดูว่าหลังจากที่เราแก้ปัญหา เราลองผิดลองถูกแล้วเนี่ย นะคะ ผัก หรือว่าต้นกล้าที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยนะคะ เขาก็จะ นี่นะคะใกล้ๆกันเลยนะคะเพื่อน อันนี้เป็น อ่า ต้นกล้าที่ได้มีอายุประมาณ อ่าสามวันนะคะสามวันเนี่ยใบขึ้น หมดละนะทีนี้เทคนิคที่จะเล่าให้เพื่อนฟังก็คือว่า คืออากาศมันร้อนเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเพาะเมล็ดเหมือนที่เราเคยทำนะคะ เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เรียนรู้มา เหมือนเดิมยังไง เหมือนเดิมคือเราก็เอาฟองน้ำใช่ไหมคะ ไปกดน้ำ แต่เราก็กดชุ่มบ้างไม่ชุ่มบ้าง พอเรามาวางในกล่องนะ เพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ วางใน ถาดเพาะอะไรนะคะ เขาก็เกิด แต่พอเรามาเจออากาศร้อนนะคะเพื่อนนะคะ เขาไม่เกิดนะคะ เขาไม่เกิด เราก็เลยเรียนรู้ก็คือว่าหนึ่งและอันดับแรกเลย ฟองน้ำเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ฟองน้ำนี่ กดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ ให้ชุ่มมากๆเลยนะคะ พอเรากดน้ำชุ่มมากๆแล้ว เราก็มาเพาะเมล็ดตามที่เราเคยเพาะมานะ เขาก็จะเกิดทุกต้น แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกกล่องหนึ่งนะคะ นะก็คือนอกจากว่าเรากดน้ำให้ชุ่มแล้วนะคะ การวางตรงโรงเรือนนะคะ วางตรงโรงเรือน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูโรงเรือนนะคะ ครูทิมก็คิดว่าโรงเรือนเราเนี่ยมันมีแสงเข้ารำไรอยู่แล้วเนาะ เราก็วางตามปกติ ส่วนมากก็จะวางแถวนี้เนาะ ก็คือแดดตอนเช้าโดนแล้วก็ เอ่อไม่ ไม่ ไม่ได้ยะ ไม่ได้เคลื่อนย้ายนะ แต่พอเจอแดดมากๆนะคะเพื่อน มันเขาก็เป็นแบบนี้ วางที่เดิมนะคะเพื่อน ก็คือสรุปแล้วก็คือหน้าฟองน้ำแห้ง เพราะด้วยฤดูกาลอากาศร้อน ผักเราไม่เกิดเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่วางที่เดิมละนะ ตรงนี้ครูทิมก็มาวางที่ใหม่เพื่อนดูนะคะนี่นะคะนะมาวางที่คือไม่ให้เจอแดดตอนเช้าถึงเที่ยงละนะคะ เราจะวางแค่วางที่เดิมเลย ให้โดนแดดรำไรเลยนะคะ แต่จากเดิมที่เราวางไว้ตรงนั้น แล้วเขาจะโดนแดดตอนตอนเช้าถึงเที่ยงแล้วก็ไม่โดนแดดอีก ใช้วิธีการนั้นไม่ได้ละ ด้วยความร้อนของอากาศที่มันเกิดขึ้นนะคะ เราก็มาวางในกล่อง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกกล่องนึงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนนะอันนี้ก็เกิดทุกช่องเลยอ่าก็เลยเราก็เลยอยากถ่ายทอดเพื่อนฟัง แล้วอีกเทคนิคหนึ่งนะคะเพื่อนนะอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะคะ ก็คือนะหลังจากที่ครูทับทิมนะคะ ปักเมล็ดแล้วนี่นะคะ ครูทับทิมก็เอามาวางในกล่องที่น้ำปุ๋ยที่เหลือจากการปลูกผักนะรุ่นพี่เขานะคือมาวางเลยเพื่อน คือจากเดิมเนี่ยเราจะให้อ่า ใบเขางอกสองใบใช่ไหมคะแช่ในน้ำ ปกติ ใบงอกสองใบแล้วก็มีเทคนิคก็คือใส่ปุ๋ยไป ทีนี้เรามาเจอเทคนิคนี้เราก็อยากถ่ายทอดเพื่อน ดูนะคะว่า อันนี้ผักต้นกล้านี่สามวันเองนะคะเพื่อนดูนะคะใบ ได้สามวันแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายเข้าไปไหนนะคะเพื่อน คือเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ อยู่กับพี่พี่เขานี่นะคะ อ่ะแล้วก็วางไว้อย่างนี้เลย แดดก็ตอนเช้าก็โดนบ้างไม่โดนบ้าง ตอนบ่ายนี่แดดร้อนนะคะบ้านครูทิมหลังบ้านแดดร้อนก็ก็ให้เขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสรุปแล้วคือฟองน้ำเขาไม่แห้งนะคะแต่ว่าปัญหาที่เราเจออยู่นิดหน่อยแหละนะคะก็คืออ่า ตัวฟองน้ำนี่เขาก็จะเป็นตะไคร่น้ำเร็วเนาะเพราะว่าเราเราเอามาแช่ใน แต่ว่าปุ๋ยนี่ครูทิมไม่ได้ผสมใหม่นะคะเพื่อนอ่าครูทับทิมเอาลงในกล่องเดิมที่ ปลูกรุ่นพี่เขาแล้วเอารุ่นพี่เขาออกแล้วก็มามาลงในนี้เลยนะคะ นะคะ ก็ได้ผลอันดับแรกก็คือต้นกล้าเขาเกิดเพื่อนๆดูนะคะครูที่ว่ามันเกิดทุกต้นนะคะนี่ เกิดทุกต้นเลยนะคะ อ่าแล้วก็มาลงที่กล่องที่เป็นปุ๋ยเดิมเลยนะคะแล้วก็จะเลี้ยง อ่าในกล่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบสิบสองวัน ก็จะลงกล่องปลูกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าอย่างที่คลิปก่อนหน้าเคยเล่าให้เพื่อนฟังแล้วว่าผัก นะคะจะให้ดีนะคะ ให้ยิ่งเราลงกล่องเร็วนะคะผักก็เจริญเติบโตไวนะคะ แต่เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะอากาศร้อนมากนะคะนับจากนี้ไปพวกเราชาวผักไฮโดรโปนิกจะเจอปัญหาแน่ๆแหละ นะคะหลายๆอย่างจะตามมาแน่ๆนะคะเท่าที่ครูทับทิม ดูประสบการณ์ที่ตัวเองทำมาก็ ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะก็เจอ ปัญหามาเรื่อยๆแล้วก็มา ลองผิดลองถูกมาทำแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังรวมถึงปัญหาตอนนี้ด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อน อ่าขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปจนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะและที่สำคัญนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องครูเกษตร Channel นะคะเพื่อชมคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ